แกกายเป็นไร นั่งหน้านิ่งๆเอาตูดขึ้นมาอยู่บนหน้าตั้งนานแล้วเนี่ย จะถามกันดีกว่า กาย กายเป็นไรลูก
เบื่ออยากกินน้ำที่เด้นเด้นอ่ะ
น้ำเดินเดินเหรองั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ กาย นี่น้ำเดินเดินอร่อยอร่อย
ไม่เอา อ่ะนี่ ไม่เอา
ยังไม่เอาอีกเหรออ่ะอ่ะน้ำชาอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
โอ้ อันนี้น้ำชูกำลังเลยอ่ะ
ไม่เอา
โอ้ยแล้วจะกินอะไรเนี่ยเอาใจยากจริง
อยากกินอะไรที่มันเด้นกว่านี้
เดินช่วยแบบระบุมากกว่านี้ได้ไหม
เดินแบบเดินมากเลยอะ
ยังไงอะ อ๋อ รู้แล้วไปไปไป
โอ้โห
ตกใจหมด
เจ็บมาก เจ็บมาก โอ้จับเท้าเจ็บมากเจ็บมาก โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยตาย โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นป๊าป๊าตากล้อง
น้ำมันหล่นหล่นรองเท้ามาบ้าง
ฮะ
ขาดขาดเจ็บ เทคสองเทคสองอ่าอันนี้ไม่มีชนแล้วนะ
เออ
ต้องบาดเจ็บ
อ่ะนี่
อ่ะเดินพอไหม
เด่นพอไหม
อะไรเหรอ
ชานมของพี่ซาน BEARHUG ค่ะ
โอ้ร้าน BEARHOUSE เหรอฮะ
แบร์เฮาส์ค่ะใครจำได้บ้างว่าเราเคยไปต่อคิววันแสนยาวมาก
โอ้
แต่เราได้ไปแล้ว
เขาขายดีเขาขายดี
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขามีหลายสาขาเยอะมากเลยนะแต่ก็เนาะ
อ่า อ๋อเหรอ
ช่วง
โควงโควิดค่ะ
ที่ต้องเรากักตัวอยู่บ้านแบบนี้นะคะ
เฮ้ย แล้ว โควิดแล้วก็ยังกินได้อยู่เหรอฮะ
ได้ค่ะสั่งมาบ้านได้
ยังไงฮะ สั่งยังไงครับหมอม้าขา
สั่งมาบ้านได้ก็เดี๋ยวลองเข้าไปที่เพจเขานะคะมีวิธีการสั่งหลายวิธีมากเลยนะคะแบบเรียกพวกไลน์มงไลน์แมนอะไรอย่างนี้ได้หมด
อ๋อ อ๋อก็มีหมดเลยเหรอฮะอ่ะโอเค
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเปิดเลยค่ะ
นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่
Happiness Inside อ่ะโอ้นี่นี่นี่อะไรฮะเนี่ย
นี่ มีอะไรบ้างโอ้โห
ชาไทย
หลอดเยอะมาก
บ้านหมีปักใต้
นะ
ช็อกโกแลตบ้านหมีโอ้โห
นม
โมจิโรอ่ะ
ฮะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมีขนมกินกันอย่างขนาดนี้เลยเหรอคะ
วาง
นี่จะบอกว่าตอน
หลอด
ฮะ
แรกๆที่เราไปกินเนี่ยเขาขายแต่พวกเครื่องดื่มอย่างเดียวไง
เยอะมาก
อ่าอ่า
แต่เดี๋ยวนี้มีแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายวันนี้เราจะมารีวิวให้ชมกัน
โมจิอ่ะดูดิ
โอ้โหดูสิ
นะคะ
มีขนมเยอะแยะมาก
หมดหรือยังคะอูยังไม่หมดเลย
ของมาม่าหมดแล้
โอ้โห
วนะคะ นี่แล้วนี่นะพี่ซายเขา
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแบบ
หลอดนี่ให้กินยันปีหน้าเลยไงฮะเอามาเยอะขนาดนี้ พี่สารก็ประชดหรือเปล่าฮะฮะเอาอ่าอ่า
นะคะก็จะมีเครื่องดื่มจริงๆมีหลายตัวมากกว่านี้นะคะแต่อันนี้ที่เขาส่งมาให้เราก็จะเป็นช็อกโกแลตบ้านหมีก็จะเป็นแบบสไตล์โกโก้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ แกะเลยแกะเลยอ่ะอ่ะ
นะคะแล้วก็จะมีชาไทยปักใต้
ชาไทย
นะคะ
มีบุกอยู่
บ้านหมี
ป้าแป๊บ
ในนี้
ปักใต้
นึงสิเดี๋ยวมาม่าเท
ด้วย
อ่า
ใส่แก้วให้สวยๆแล้วก็จะมี
อ่า
ไม่บุกอยู่ใน
นมน้ำตาลแดงบ้านหมีนะคะ
นมน้ำตาลแดงเหรอฮะอ๋อบ้านหมี
ที่สำคัญก็คือให้มาเป็นตัว
ไข่มุก
ไข่มุก
อ๋อกินคู่กัน
ที่เป็นใช่ทานคู่กันแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขายังมีโมจิโรนะคะ
เอาไปผสม โมจิโร่ค่ะ
โมโมจิโร
เป็นคล้ายๆแยมโรเนาะแต่ว่าเนื้อคงจะเป็น
อ๋ อ
หนึบๆ เดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันแล้วกันก็ส่งมาให้สามรสชาติทั้งช็อกโกแลต
โอเค
อันนี้รสอะไรเนี่ย
ชาเขียว
อันนี้
ชาเขียวเหรอ
ใบเตย
เหรอ
ใบเตย
เหมือน
ใบ
ไส้
ทาโร่โรไหมปะ
เตย
ใบเตยไส้
มันทานรสไม่เหมือนค่ะอ่ะ
ไม่ใช่
ฝอยทอง
โอเคอ่ะ
แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นรสนมวานิลาอะไรประมาณนี้
วานิลา
โอเคค่ะอ่ะก็มาส่งถึงบ้านได้นะฮะใครสนใจก็ลองไปดูที่เพจของ
นะคะ นะ
BEARHOUSE ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันเลยป่ะอันนี้อีกอันหนึ่งเหรอนี่อะไร
BearHouse นะคะใช่ อันนี้ บอกไว้ก่อน อันนี้เนี่ยเป็นผงแป้งทำ
ไอติมเหรอ
ไข่มุกโมจิ
ให้เราทำเอง ดี ไอวาย
ใช่แล้วใช
เหรอฮะ
่
เด็กๆทำได้เหรอ ฮะทำได้ไหม
เดี๋ยวช่วยๆมาค่ะ
ไข่มุกโมจิบ้านหมีเป็นแบบ ดี ไอ วาย นะคะ ก็เอางี้แล้วกัน
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้ไปดูในช่องมาดามแอนคิทเช่นแล้วกัน
เดี๋ยว ว่าลองดูซิว่าทำได้ยังไงเนาะอ่าอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราจะเริ่มกินกันเลยไหมหม่าม้าไปเตรียมก่อนนะ
ใช่ค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเดี๋ยวก่อนก่อนจะกินยังมีสารจากพี่ซานด้วยนะคะ
อ่าไปเตรียมก่อนค่ะ
ถึงคุณลูกค้าบ้านหมี ช่วงเวลานี้คงเป็นช่วงเวลาที่หนักใจสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน BEARHOUSE ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะ ดูแลตัวเองดีๆ อย่าลืมป้องกันตัวเองใส่ผ้าปิดปาก ล้างมือบ่อยๆ ในเวลาที่โลกกำลังปรับตัว พวกเราหวังว่าขนมในกล่องนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีความสุขและยิ้มได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ด้วยรักและชานมร้าน BEARHOUSE โหน่ารัก
อืมด้วยรักและชานมค่ะคำใหม่เก๋จริงๆอ่ะไป
โอเคค่ะ
ไปใส่เลยค่ะ สีน่ากินมากอ่ะ โอ้โห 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 ได้เวลาชิมแล้วเป็นไงบ้าง
อืมบางกีตาร์อร่อยมาก
อร่อย
เหรอน้องกายกินอะไรอยู่
กินชาไทยอร่อยมาก
ชาไทยปากใต้
อันนี้นะ
ฮะ
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลยค่ะ
หรออู้ดีเนาะ
นี่เราทำนี้เก็บ
อ่ะอ่ะหากันชิมสักพักหวานหวานหวานเต็มปากหมดเลย
สักพักติดโควิดกันหมด
<laughs>
ไม่ใช่แค่ติดโควิดนะ เอามาเบาหวานขึ้นอีก
เฮ้ยช็อกโกแลตเข้มข้น
เอออร่อยเหรออ๋อดีนะเออ
ใครชอบขมๆนะแนะนำให้ลองอืม
dark เหรอ dark เหรอ dark dark เหรออ๋อ ไข่มุกเป็นไงอ่ะ
หนึบ
เนิบอร่อยมากโอเค
อร่อย
ชอบ
อ่ะเดี๋ยวเราจะชิมขนมด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่นะฮะก็จะเป็นขนมโมจิอะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยกินเลยนะฮะอันนี้เป็นการทดลองชิมครั้งแรก
โมจิโรนะคะ
อืม หนูขอชิมอันนี้นะอุ้ยขนมปังพิม
มันนุ่มเนี่ยมันหนึบใช่ไหมฮะ
มันมีความหยุ่นหยุ่นดึง
ดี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 นี่
อ๋อเด้ง
ดึงอ่ะ
มามาดู
เด้งอ่ะมันเด้งเด้งอ่ะ
เขาถึงบอกว่ามันโมจิไง
อ๋อโอเค
กินเลย
ใช่โมจิแฟนกายไหมฮะ
ไม่แบบ
ฮะแฟนกายเปล่าไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ หนูไม่มีแฟน
ในนี้ อ๋อ กายกายเปลี่ยนแฟนแล้วอ่ะ
ป้านี่อ่ะให้ดูทำไมถึงเรียกว่าโมจิเพราะมันมีแป้งโมจิแทรกอยู่ระหว่างชั้นของแยมโรลตัวขนมปังมันก็คือแยมโรลนั่นแหละ
อ๋อ ก็เคลือบด้วยเหมือนกันอ๋อ
นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
อืม
เป็นไงเคสกินแล้วเหรอ
นุ่มมาก
ฮะอร่อยไหม
อืม
ดีเหรอ
เนื้อขนมปังนุ่มมากแล้วมันมีความหยุ่นๆของโมจิเล็กๆอ่ะอืมอร่อย
อ๋อโอเคดีเลยนะ
เป็นขนมปังที่นุ่มที่สุดเท่าที่หนูเคยกินมาใน
และที่สำคัญคืออะไรวะของเกสหวานไหม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะหวาน
ไม่ใช่หวานมากไหมของมาม่าช็อกโกแลตอ่ะไม่หวานมากแล้ว
ไม่มาก
อ๋อ
ประกอบกับความขมของมีผงช็อกโกแลตโรยๆอยู่ข้างบนอ่ะผงโกโก้อ่ะมันก็เลยทำให้
อ๋อ
ถูกใจสาย dark มากนั่นน่ะ
อื
อันนี้
ม อร่อยเลยเนาะถือว่าอร่อยใช่ไหมโอเค
เออค่ะ ต้องครีมนี่เป็นแบบนมเลย
อืมเยี่ยมเลย
เยี่ยม อ่ะก็อร่อยกันไปนะคะสำหรับช่วงกักตัวอยู่บ้านแบบนี้นะคะก็สามารถแบบว่าสั่ง Get Grab ไป Delivery มาส่งที่บ้านได้นะคะหรือว่าจะไปซื้อเองแล้วก็หิ้วกลับมากินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะอยากซื้อแบบเป็นเซตพิเศษพิเศษก็สามารถ inbox ไปที่เพจนะคะเข้าไปดูที่เพจเลยเขามีเซตหลายเซตที่แบบเหมาะกับช่วงกักตัวอยู่บ้านมากมากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครหมดช่วงกักตัวแล้วอยากจะไปอุดหนุนพี่ซานพี่การ BEARHOUSE ไปได้ที่ไหนบ้างคะ
อืมมี
ร้าน BEARHOUSE สี่สาขา มีที่
ใช่มีสยามหนึ่งแล้วก็ที่เหลือไม่รู้แล้ว
อะไรเนี่ยสะพานตากสินค่ะ แล้วก็เอสพลานาดรัชดานะคะ แล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปฟาดเรียบกองนี้ก่อนแล้วกันนะ
โอเคค่ะอ่าวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอีกนิดนึงแล้วอย่าลืมนะคะ ไปติดตามมาดามแอนปั้นไข่มุกโมจินะคะ ได้ที่คลิปมาดามแอนในช่วงมาดามแอนคิทเช่นวันนี้ลากันไปค่ะค่ะ บ๊ายบาย
อ่าแล้วอย่าลืมอ่ะหมดแล้วเหรออ่ะเหรอ
เอามาแล้วค่ะหมด
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย